อ่านะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อ้าย อุ้ย โคขุน อ่า วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนการใช้ซอฟต์แวร์ของหูฟัง Shock สาม ดี เจ็ดจุดหนึ่ง ของค่าย Tt eSPORTS นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิม แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Tt eSPORTS นะครับ อ่า ให้เราเลือกไปเข้าหูฟัง พอเราเลือกหูฟังเสร็จแล้ว เราก็มาหาตัวหูฟัง Shock สาม ดี เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย พอเราคลิกเข้าไป ให้เราเลื่อนลงมาประมาณเกือบๆล่างๆนิดๆนะครับ เกือบๆถึงข้างล่างก็จะเจอเป็นตัวหนังสือสีแดงๆอย่างนี้นะครับ แล้วเลือกตัวแรกเลยที่ลงท้ายด้วย หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเลย พอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บ เราจะได้เป็นซอฟต์แวร์หน้าตาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นผมก็จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ มีไม่เยอะ แล้วก็มาดูสองตัวแรกนี้ก่อน ก็คือซ้ายกับขวานะครับ พอเราคลิกตัวนี้ เพื่อเป็นการเช็คเสียงหูฟังด้านซ้ายของเรานะครับนะคลิกปุ๊บ หูฟังด้านซ้ายเราก็จะดัง เช่นเดียวกันครับ ด้านขวาก็เช่นเดียวกัน แล้วก็คลิกหูฟังด้านขวาเราก็จะดัง ผมจะคลิกให้ฟังนะครับ อ่า หูฟังก็จะดังด้านซ้าย แล้วคลิกด้านขวา หูฟังก็จะดังด้านขวานะครับ ต่อมาก็จะเป็นการจำลองสถานที่นะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะชอบนะครับ ก็จะมีสี่สถานที่ให้จำลองนะครับ ก็จะมีคลับ มีห้องนั่งเล่น มีโอเปร่านะครับ แล้วก็มีโรงภาพยนตร์ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบอันไหนนะครับ ก็สามารถเลือกได้สี่ตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Gaming Effect นะครับ Gaming Effect ก็จะเป็น อ่า ฟังก์ชันในการที่เราจะเลือกให้เข้ากับเกมแนวต่างๆนะครับ ที่เราจะเล่นก็อย่างเช่น เอฟ พี เอส เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อาร์ ที เอส ก็เพื่อนๆก็เลือกได้นะครับ ปรับให้มันเข้ากับเกมที่เพื่อนๆเล่น อย่างผมนี่ก็เล่น เอฟ พี เอส ก็ผมก็ปรับเป็น เอฟ พี เอส หรือเราปรับเป็น default ก็ได้ ก็ค่าทุกอย่างก็จะอยู่ที่ศูนย์สมดุลกันหมดนะครับ ก็สังเกตดูที่ตัวนี้ตัวซ้ายนี้นะครับ เวลาเราเราเลือกเป็นตัวไหนมันก็จะขยับตามนะครับ แต่เราไม่สามารถเซตเพิ่มหรือลดมันได้เลยนะครับ ก็เพราะว่าเขาล็อกเอาไว้แล้ว นะครับ ผมก็จะปรับเป็น default แล้วกัน ให้มันค่าเท่ากันหมด ก็ต่อมาแล้วก็ผมก็จะอธิบายตัว สาม ดี เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ สาม ดี เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ ก็จะช่วยในการจำลองเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ช่วยให้เราฟังเสียงชัดขึ้น คมขึ้น ฟังเพลงเพราะขึ้น ก็จะเพิ่มจะช่วยให้มันทางเบสนะครับ ประมาณนั้น เพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดู ไปปรับกันดูได้นะครับ ก็เวลาเราจะกดใช้ สาม ดี เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ย เราก็สามารถกดได้ในซอฟต์แวร์เลย หรือไม่เพื่อนๆก็มาดูที่ปุ่มด้านซ้ายของหูฟังนะครับ มันจะเขียนว่า สาม ดี เจ็ดจุดหนึ่ง เราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย กด กดปุ่ม สาม ดี เจ็ดจุดหนึ่ง ได้นะเดี๋ยวผมมาลองกดนะผมกดให้ดูนะพอผมกดแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาในซอฟต์แวร์ให้เราเลยอัตโนมัตินะครับ ก็พอเราปิดก็ได้ ปิดปุ๊บมันก็จะปิดให้นะครับ อ่า เพื่อนๆก็ลองไปปรับไปใช้กันดู ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม อี คิว ปุ่ม อี คิว มันก็จะเป็นปุ่มที่เราสำหรับเลือกโหมดของ Gaming Effect นะครับ ก็พอผมจะกดปุ่ม อี คิว ให้ดู นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เรากดแล้วมันก็จะเลือกให้เราว่าเราอยากจะได้เป็นเสียงแนวไหนนะครับ ผมก็เลือก default ก็ตัวแดงๆตรงนี้ก็จะเป็นปรับวอลลุ่มเสียงนะครับ เพิ่มลดก็ปรับได้ที่ตัวปุ่มแดงๆนี้ของข้างหูฟังด้านซ้ายนะครับ ก็ไมค์ไมค์ก็จะเป็นระบบเปิดปิดด้วยการยกขึ้นยกลงนะครับ ยกลงก็เป็นระบบเปิดพอเราดันขึ้นมันก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ ก็สำหรับซอฟต์แวร์ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเช็คเสียงไมค์กันว่าเสียงไมค์ของ Shock สาม ดี เจ็ดจุดหนึ่ง มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองไปดูกัน
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย ว่าไงอาฟง เฮ้ย แล้วก็ประมาณนี้นะครับ เสียงของไมค์เจ้าตัว Shock สาม ดี ก็ประมาณนี้ครับ
นะครับ ผมไอ้อุ้ยโคขุนก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ